เรารีบปั่นแล้วรีบออกจากที่แห่งนี้กันเถอะครับ
กดไม่ทัน
ใครอยากเล่น map นี้ก็เล่นเลยนะครับ เรนไม่เล่นนะครับ อุ้ย map เล็กๆหน่อย โอ้โ
โอ้กด
<unintelligible>
โอ้
ห
ย โอ้ my god
map นี้
ป่าวงกต
โคตรยากเลยอะ เอางี้นะ
ขอกดยอมแพ้ได้ไหมคะ
จริง เอ่อ ช่วยกันปั่นออกเลยดีกว่าไป <laughs>
<laughs> เลยเหรอได้นะได้นะหนูได้นะ
เดี๋ยวเรนเป็นอันนี้ให้ ไป
คุณคุณไนท์เป็นเอ่อลูก้าไหมคะ
ลูก้า ตัวอะไรวะ
เอ่อนักโทษค่ะนักโทษ
อ้อย อ๋อ เรามีตั๋วฟรีนี่นะ
เฮ้ย
ตั๋วฟรี สองวัน
คุณเป็นลูก้าที่เอาไทยไปด้วยอะโคตรเท่
ลูกาจู
จริง
อะ
จริงครับ จริง เรารีบปั่นแล้วรีบออกจากที่แห่งนี้กันเถอะครับ
กดไม่ทัน
ใครอยากเล่น map นี้ก็เล่นเลยนะครับ เรนไม่เล่นนะคะ ป่าวงกตนะคะทุกคน ถ้าทุกคนไม่เห็นนะ ในจอน่าจะไม่เห็น แต่ว่ามันคือป่าวงกตนะคะ map นี้ใครอยากเล่นเล่นเลยนะ เรนไม่อยากเล่น <laughs>
จริงครับผม
เราอยู่ที่ไหน เราคือใคร เราเป็นใคร
อ่าปุโรหิต
โอ้โห
ใช่ ปุโรหิต แล้วเขากำลังวิ่งมาทางผม แล้วเขากำลังเดินมาทางผม
โอ้ map นี้ใช่ครับ มันคือแบบ โอ้ map นี้เดี๋ยวนะ นี่ผมอยู่ไหนเนี่ย แล้วเครื่องใน map นี้อยู่ไหนครับ <laughs> map นี้เครื่องอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เขาไม่ได้ เขา
เขาออกจากรัศมีผมแล้วนะครับ
มัน
เขาอยู่กับ
หมายถึงทาง
เชื่อมเครื่องยังไงนะ
ผมเขาอยู่กับผม เขาอยู่กับผม
เอ่อ
เออ เครื่องเครื่องเครื่อง
เอ่อจิ้มจิ้มระหว่างสองเครื่องค่ะจิ้มกับจิ้มจึ๊ดจึ๊ดเรียบร้อยได้ครับผม
อา โอเค แล้วกดยกเลิก เอ๊ยกดอะไรเนี่ย <chuckles>
เขาตามผม เขาตามผมอุ้ย เขาช็อตช็อต
โอ้ยเก่งมากครับผม
ผมไปเชื่อมเครื่องกับเครื่องไหนเนี่ย
อืม
ผมงงมากเลย
เฮ้ย คุณไนท์ระวังนะครับ
ไม่รู้
คุณไนท์ระวังนะครับ คุณไนท์ระวังนะครับ พี่คิดดีแล้วเหรอที่จะมาเอาข้านะฮะ ท่านคิดดีแล้วหรือ นี่แน่โดนไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> โดน โดนไป เดี๋ยวแมปนี้มันจุกยังไงเนี่ย ช่วยด้วย
หนูไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดี
แมปนี้มันจุกยังไงอ่ะ ไม่ค่อยจะรู้เลยอ่ะ เอ๊ พี่ พี่ใจเย็น พี่ โอ้ย พี่ อันนี้มันสตัน พี่ โอ้ย
โอ้ๆ
เจ็บ
ๆ
เจ็บหมด เจ็บหมด แชร์ แชร์
<laughs>
แชร์ครับ แชร์ แชร์ แชร์
แล้วไม่มีหมอด้วยนะประเด็นน่ะ
จริงครับผม
อืมพี่จะตีพี่จะตียัดไม้เหรอ
แล้วผมวิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ย
พี่ไม่ได้ตีหรอก
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แมปนี้มันจุกยังไงเนี่ย
อุ๊ย แล้วผมวิ่งมาหาทัน โอ๊ย
หนูช่วยหาหนูช่วยหา damage หนูช่วยหา damage
เอ้ย map นี้จุกไงครับ ช่วยด้วย ขึ้นข้างบนนี่ผมรอดไหมเนี่ย
ทำไมเครื่อง ทำไมเครื่องมัน
เออขึ้นขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา
เชื่อมง่ายกันจังอะ
A B select start ค่ะ
ว้าย
คะ
อย่าใส่ใต้
<laughs>
หนู
อุ้ย โดนตียัดไม้
เป็น
โดนตียัดไม้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แชร์ความเจ็บปวดกับทุกคน ขอบคุณหลาย
กับหนูแอมหนูกับหนู เอ้ย
อืม พับก่อนเลยไม้หมด
หนูจะ
map ผมเล่นเอง
โอ้โอ้โอ้
map นี้ไม้หมด map แน่ มังกรกำลังโดนไล่ล่า
เอาเลยครับ
มังกรเป็นแบบตัวแซบเลย อันนี้ตัวแซบ นี่ตัวแซบเลย ออก ออกแนว ออกแนวกวนเลย เออ กวนเลย พี่จะตามหนูสุดเกมจริงปะเนี่ย พี่ไม่เอานะ คน คนอื่นอุ้ย
ดูทรงแล้ว
โอ้โหเต็มเต็มหน้าเลย
โอ้ๆ
เต็มหน้า พี่หนูเล่นกับพี่ได้อีกแป๊บนึงหนูจะล้มแล้วพี่ พอเถอะ
<laughs>
เออ ๆ ผมลืมดูเครื่อง
แป๊กป๊อกแป๊ก
เก่งมากๆเลย
เก่งมากๆเลย ขอบคุณที่ชมนะ
ผมเห็น
เขายังตามฉันอยู่เลยอ่ะ
ใครเป็นนักสำรวจแร่น่ะ
หนูเองค่ะกิโลวาชิเองครับ
คุณมาทำอะไรที่ นี่
คุณมาทำอะไรที่นี่
โคผมมาคุยขยะหาเศษอาหารอยู่ครับผม
พี่อย่ามาเล่นกับหนูได้ปะ หนูไม่ได้ชอบคนสูงยาวเข่าดีแบบพี่นะ อย่ามาตามอย่ามาตามกันได้ปะ
ผมมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาฝาก
คือไม่ค่อยจะชอบใจเลยอ่ะ
ผมเห็นคุณเลกำลังสู้ชีวิต
อืม ใช่เลยกำลัง
เครื่องที่เชื่อมเมื่อกี้เครื่องไหนนะคะโอ้
อุ้ย
โอ้ย
แชร์หมด <chuckles> แชร์หมด
นั่นสิ ผมชื่อเครื่องไหนนะผมลืมแล้ว
เจ็บอีกเออเออมาฮิวกันไหมคะมาฮิวกันไหมคะ
แชร์ความเจ็บปวดหมด
มามามาฮิวกันเกาะไป
ทุกคนไปรวมตัวฮิ
<chuckles>
แป๊บนึง
วเลยครับ เขายังอยู่กับผมสุดทางสุดชีวิตสุด
มันจะ มันปั่นช้ามากเลยอ่ะ
ชีวิต จะหาไม่
อ่าใช่เพราะว่าเพราะว่าเครื่องมันแชร์หมดทั้งหมดเลยทั้งแมป
ก็คือ
ใช่ครับ
ที่เชื่อมไว้
ก็คือเห็นคุณ
อืม
<chuckles> คุณเนียกำลังปั่นนัว
อุ๊ย เกือบ เกือบ เกือบ
คุณเนียเรามา heal กันก่อนไหม? <chuckles>
แป๊บนึงฮะมันจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว
คุณเนียเป็นตัวปั่นแบบอันนี้จริง
<laughs>
โอ๊ย กดคอมโบไม่ติดเนี่ยพี่ โอ้โห ดึงสมาธินะเนี่ย ไม่อยากเล่นด้วยแล้ว ไปไกลๆเลยไป อย่ามาตาม
ไม่แน่
จีบกันได้ป่ะ นี่จุกจะห้าเครื่องแล้วนะพี่ไปไล่คนอื่นเถอะ <chuckles>
<laughs>
อืมเฮ้ยท่ออยู่ตรงนี้
ผมผมขอผมขอคุยสมบัติอันสุดท้าย สมบัติอันสุดท้ายของผม
เขายังตามผมอยู่เลยอะ
เขาเขาจะเอาคนนี้
เขาจะเอาผมให้ได้เลยอะ
<laughs> อยากได้คน
พี่รักหนูอะไรขนาดนี้
โอ้
หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้ชอบพี่ไง เฮ้ย พี่สตันหนูแบบแบบแบบนี้มันไม่ค่อยดีนะเอ้ยแล้วผมไม่อุ้ยผมยังรอดได้ไงเนี่ย
คุณเนียคุณเนียมาทางนี้ คุณเนีย เดินตรงไปเดินตรงไปตรงไปเลยตรงไปเลย
โอ้โห ทุกคนคะเมื่อกี้ฆ่าเก่งหรือไม่ เมื่อกี้พี่เท่หรือไม่อะบอกเลย
เครื่องเตรียมค่ะมีเครื่อง
โห
มีมีเครื่องเตรียมมีเครื่องเตรียม
สุดๆไปเลย
เครื่องเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องเตรียม
อุ้ย เอ่อโอเค
อ่ะเตรียมแล้วเหรองั้นเดี๋ยวไปรอหน้าประตูนะ
เตรียมแล้วค่ะ เตรียมแล้วเตรียมเอาไปเลยไปเลยไปเลย
เขายังอยู่กับผมอยู่เลยอะ
อยู่หน้าประตู
ผมกับเขาก็
ลองได้ล้ม
แล้ว
เครื่อง
นะครับผม
อุ้ยช็อกสุดขีดจุดเลยครับ
เตียง
จุดจุดจุด <chuckles> เฮ้ยผม
ไปครับ
ผมผมก็โดนผมก็โดนช็อตด้วยเมื่อกี้
จุก ผมจุกห้าเครื่องทุกคน โอ้โห
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอ้โห จะบ้า
เฮ้ย จริง ๆ ให้ผมเปิดก็ได้นะ เพราะว่าผมแชร์ไอ้นี่ได้
เขามาแล้วฮะ ใครเปิดประตูนี้อยู่สู้ๆนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียว
ผมผมเปิดทั้งสองประตูเลยครับ
ว้าย
ฮึบไปก่อนฮึบไปก่อนอีกนิดนึง อีกนิดนึงขึ้นมาก่อน
อีกนิด
<chuckles>
เออ
เข้าตัวฝั่งนู้นกันแล้วเออ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่นะ ไปกันเลยทุกคน ผมทำหน้าที่ของผมให้พวกคุณแล้ว
เฮ้ยผมกดผิด
เดี๋ยวว่า
เออ
โอ้โฮ
ลาก่อนโกโก้
ไป
เออ
โอ้โห
<chuckles> ผมจุกห้าเครื่อง <laughs>
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลยค่ะ
เอออยากเล่นเกมแบบ
ทุกห้าเครื่อง
คุณเลผู้เสีย
มี
เรน ๆ
สละ
อยู่จริง
สอนหน่อยได้ไหมครับ อยากเล่นเกมแบบเรน ๆ หมายถึงยังไงอะ หมายถึงเล่นยังไงเหรอแบบเรน <chuckles> โอ๊ย ผม โอ้โฮ ผมแต้มเต็มครับทุกคน <chuckles>
<laughs>
แต้มเต็ม
ไม่เต็มคือแปลก
เฮ้ย ไม่ได้จะกดรายงาน กดผิด จะดูข้อมูล ผมจุกไป สองร้อยห้าสิบเก้า วินาที <chuckles>
โอ้โหสุดยอดแล้วเครื่องไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ
<chuckles> ที อาร์ เอส นักแต่งเพลง โอ้โฮ